สวัสดีครับ เครื่องกลึงเล็กนะครับ WM 210 VR นะครับ ตัวนี้ test นะครับ test ส่งนะครับ test ส่ง 2 เครื่องนะครับ แล้วก็อีก 2 เครื่องลูกค้าจะเข้ามารับเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มีปรับโฉม นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ test ส่งลูกค้าก่อนนะครับ test ส่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ แพ็คนะครับ แพ็คให้ลูกค้าส่งวิดีโอให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ อีก 2 เครื่องเราก็จะเอาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ test รอลูกค้ามารับ นะครับสองรุ่น ก็มี ปรับโฉมไปนิดหน่อยนะครับ ก็คือตัวสวิตช์นะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็ตัว feed direction นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีดำแล้วนะครับ ตัวเครื่องนะครับ WM 210 VR นะครับ ตัวนี้ หัวเครื่อง 5 นิ้วนะครับ รูผ่าน 38 มิล นะครับ ตัวนี้มีนาฬิกากลึงเกลียวเข้ามาให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้จะมีนาฬิกากลึงเกลียวด้วย มี feed direction นะครับ มี forward reverse นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีส่วนไหนบ้าง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว speed control นะครับ เปิดปิดได้เลยนะครับ ตัว speed control ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้เป็นตัวฟิวส์นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็น forward reverse นะครับ คือหมุนหัวเครื่องตามเข็มนาฬิกาแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น emergency นะครับ ตัวด้านล่างสุดก็จะเป็น feed direction นะครับ feed direction ก็ เหมือนเดิมเลยครับ ดูลูกศรในการใช้งานนะครับ ถ้าเราหมุนไปทางขวานะครับ ลูกศร จะชี้ไปทางซ้ายนะครับ ก็จะเดินชิ้นงานกินชิ้นงานนะครับ ปุ่มตรงกลางนะครับ ก็คือหยุดนะครับ พอหมุนมาทางซ้ายนะครับ ลูกศรก็ชี้ออกไปทางด้านหลังนะครับ ก็จะเดินกลับหลังนะครับ ตัวนี้กินไปกินกลับได้นะครับ กินเกลียวซ้ายได้ กินเกลียวขวาได้ นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับกลึงได้ทั้งเกลียวนิ้วและเกลียวมิลนะครับ กลึงได้ทั้งเกลียวนิ้วและเกลียวมิลเลย นะครับ ตัวนี้เราจัดโปรอยู่ 40,000 บาทนะครับ จากปกติขายอยู่ 42,000 บาท รวมส่ง นะครับ ตอนนี้จัดโปรให้ 40,000 บาทถ้วนนะครับ รวมส่งให้ถึงหน้าบ้าน นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีนาฬิกากลึงเกลียวติดให้ทุกเครื่องนะครับ แบบนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น speed control นะครับเรามา ปิด speed control ลงนะครับ เปิด reverse นะครับ กดขึ้นนะครับ พอเปิดสวิตช์อีกทีนึง หัวเครื่องก็จะหมุนกลับหลังให้นะครับ ตัวหัวเครื่องตัวนี้จะหมุนกลับหลังให้ นะครับ กดตัว สวิตช์ลงนะครับ เป็น forward นะครับ เวลาเปิดอีกครั้งหนึ่ง ตัวหัวเครื่องก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อตัดเฉือนชิ้นงานนะครับ ตัวนี้นิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ นิ่งขึ้นเยอะแล้วก็เงียบขึ้นเยอะมาก นะครับ ดู feed direction เปิดนี่แทบจะไม่รู้สึกเลย นะครับ นิ่มมาก โอเค ตัวนี้นะครับ test ส่งลูกค้า 2 เครื่องนะครับ ที่จองไว้ อีก 2 เครื่องก็จองไว้นะครับ แต่ว่าจะมารับเองนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ทักสอบถามร้านทูนเซอร์วิสเข้ามาได้นะครับ อันนี้เบอร์ร้านนะครับ เบอร์ร้าน ก็ทูนเซอร์วิส 0657474533 นะครับ ทักสอบถามเข้ามาได้เลย นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ของแถมนะครับ ก็จะมีชุดเวอร์เนียนะครับ เวอร์เนียย่อ Insight ให้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ด้ามมีด7ด้ามนะครับด้ามมีด7ด้ามเราแถมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เม็ดมีด2กล่อง นะครับ แล้วก็จะมีตัวหัวจับดอกสว่านนะครับ หัวจับดอกสว่าน แล้วก็ center drill ตัว ยันศูนย์ท้ายนะครับ ยันศูนย์ท้ายก็จะเป็นศูนย์เป็นแล้วก็ศูนย์ตายให้ทั้ง2ตัวเลย นะครับ ถัดมาก็จะเป็นชุดเฟืองนะครับ ชุดเฟืองตัวนี้แถมให้ มีทีชักมีฟันกลับหัวจับ5นิ้วนะครับ มีชุดประแจให้ นี่ชุดนี้เป็นชุดของแถมนะครับ เราจัดไว้ ทุกเครื่องนะครับ ทุกเครื่องทุกเซตจะเป็นเหมือนกันหมด นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ